ตอนเงินกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งขอรับ
เจอเงินเก่ากว่าหกแสนเยนที่เขตก่อสร้างเหรอโอ้น่าอิจฉาจังเลยนะเนี่ย ถ้าลองไปขุดใต้พื้นบ้านดูบ้างอาจจะเจอสักเหรียญก็ได้นะพ่อว่า
อ๋อนั่นน่ะสิฮะลองขุดดูดีกว่า
แหมแม่ว่าพื้นที่บ้านเราน่ะมีแต่หนูกับตัวตุ่นทั้งนั้นแหละจ้า
แต่ถ้าขุดเจอขึ้นมาเนี่ยมันก็ดีไม่ใช่เล่นเลยนะฮะ
นั่นน่ะสิพ่อจะได้ไม่ต้องไปทำงานแล้วก็นอนตื่นสายให้สบายไปเลย
มัวละเมออะไรอยู่จ้าพ่อดูนาฬิกากันหน่อยสิเห็นไหม
<laughs> สายแล้วโอ้สายแล้วแย่แล้ว
ท่านพี่ครับเงินเก่ายังใช้ตอนนี้ได้อยู่หรือเปล่าครับ
เท่าที่ฟังดูถึงจะใช้ไม่ได้แล้วแต่ก็มีค่ากว่าเงินตอนนี้นะขอรับ แต่ว่าไปแล้วพวกเราเข้ามาอยู่บ้านท่านเคนอิจิตั้งนานแล้วนะแต่ว่าไม่เคยให้ค่าเช่าเลยสักครั้งนะขอรับ
ก็เราอาศัยอยู่กับเขานี่นา
พลาดเรื่องนี้ไปได้ถือว่าเสียชื่อเสียงตระกูลฮัตโตริ
นั่นน่ะสิ
เอ๊ะ จะจ่ายค่าเช่าบ้านของเธอสามคนงั้นเหรอ
ถูกแล้วขอรับ
ถูกแล้วขอรับ
ฮาโตริคุงพูดแบบนี้ฉันโกรธนะรู้ไหมตอนนี้พวกเธอเป็นลูกของบ้านนี้แล้วใครที่ไหนเขาจะเก็บค่าเช่าจากลูกตัวเองล่ะจ๊ะฮะ
โอ้ซึ้งน้ำใจของท่านแม่จริงๆแบบนี้พวกเราก็เป็นฝ่ายรับความหวังดีฝ่ายเดียวแล้วจะทำยังไงดีล่ะขอรับ
อยู่ในกอจังเมื่อเช้าอ่านหนังสือพิมพ์หรือเปล่า
อ่านสิถ้าขุดเจอเงินกลับบ้านก็ดีสินะ
กลับมาแล้วฮะ อ๋อฮะชิชิมารุคาบกระดาษอะไรมา อ๋อถอยสามเก้าหัวตัวเองคือลูกศรนี่มันอะไรกันเนี่ย อ๋อเริ่มตรงนี้เหรอ หนึ่งสองสามหัวคือลูกศรอ๋อจริงสิเงาของหัวนี่นะ เออฮะเงินนี่นะ แม่แม่แม่ฮะแม่ฮะผมเจอเงิน
เหรอจ๊ะแม่สวยจังเลยนะ อ๋อเงินเหรอไหนไหนนี่มันเหมือนเหมือนเงินของจริงเลย
นี่ฮะผมขุดเจอตรงนี้ฮะแม่
เหรอ
เจอตรงนี้
มีอะไรเหรอคะเงินค่ะเออจะจะให้เงินไปซื้อกับข้าวนะคะไม่มีอะไรค่ะ
เอ๊ะใครเอามาฝังเอาไว้นะ
เอ๊ะเหรียญเงินเก่าที่ขุดพบได้ถือเป็นของกลางแต่ถ้ามีหลักฐานยืนยันว่าเป็นของบรรพบุรุษตัวเองคนขุดได้ถือว่าเป็นเจ้าของอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะแล้วเรามีหลักฐานหรือเปล่าวะฮะแม่
ในกรณีที่ไม่มีให้เก็บไว้หนึ่งปีรอจนกว่าจะมีทายาทมาแสดงตน แบบนี้น่าต้องเอาไปส่งตำรวจซะแล้วล่ะนะ
เฮ้ยช่วยไม่ได้อะเก็บเอาไว้ในนี้อย่าให้หล่นฮะอ๋อ
เน้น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 
อะไรเนี่ยหาตอนนี้คงเห็นแล้วเหรอ
ฮาโตริคุงไม่เป็นไรหรอกแต่อย่าบอกพวกชินจังดีกว่านะลูกรายนั้นน่ะช่างพูดออกจะตาย
ผมทำไมล่ะครับ
อ้าว
จะไปป้อมตำรวจใช่ไหมครับผมเป็นบอดี้การ์ดให้นะ
<laughs> รู้กันหมดแล้วสิ <laughs> ไม่มีใครรู้สินะว่าเรามีเงินเก่าอยู่ที่ตัว
เน้นเน้น
อ้าวฮาโตริคุงล่ะ
เคนจังมัวแต่ชักช้าเขาก็เลยไปก่อนแล้วแหละนะ
มีเรื่องอยากจะขอถามหน่อยนะขอรับ
อ้าวแล้วเสียงมาจากไหนแล้วเนี่ย อะไรอะไรอะไรโอ้ยโอ้ยหัวใจเกือบวายนะ
ถ้าเจอเงินเก่าเข้าแล้วไม่มีหลักฐานว่าเป็นของบรรพบุรุษจะไม่ได้รับเหรอขอรับ
โอ้ยเธอขุดได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ก็แค่เรามาถามดูนะขอรับ
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นหรอนะหนู
ถ้าอย่างนั้นเท่ากับให้ท่านแม่ไปตอนนี้อีกปีนึงก็ไม่ได้รับอยู่ดีเอาละ
อ๋อนี่ไงเจอแล้วคนที่ขุดเจอแล้วสงสัยว่าจะอ้าวเฮ้ย
ฮัลโหลเคนอิจิรีบรถไปไหนล่ะ
อ๋ออ๋อก็นิดหน่อยนะ
แล้วซ่อนอะไรไว้ในกระเป๋าแหละ
ฮะก็ไม่มีอะไรนี่นะ
นี่ซ่อนไว้ขนาดนั้นน่ะคงจะต้องเป็นของสำคัญมากสิใช่ไหม
บอกว่าไม่ใช่ไง
ฉันขอแล้วนะไปละ
ฮะฮะไม่มี
นี่อุ้ยอุ้ยนี่เงินนี่นะ
บอดี้การ์ดอยู่นี่แล้ว
นี่อวดเก่งนักนะนี่
ฮะ
ผมแรงกาปู
เฮ้ยแย่แล้ว
นี่อะเท่าไร จะมอง ต่อย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ๋ออ๋อ
มาพังกระบองเพชรฉันได้ยังไงหยุดเดี๋ยวนี้จนไปบ้าตีให้ตายอย่าหนีมานี่บอกให้หยุดมานี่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 นะ
เงินหายไปไหนแล้วล่ะ
คือแบบว่าไม่ไม่
โดนแย่งไปแล้วใช่ไหม
เออประมาณนั้นนะครับ
กลับมาแล้วทุกคน <laughs> พ่อกลับมาแล้ว <laughs> เจอเงินที่สวนใช่ไหมล่ะวันนี้เรามาเลี้ยงฉลองกันดีกว่านะกินให้อิ่มเลย <laughs>
ไม่มีแล้วจ้ะพ่อ
มันหายไปแล้วล่ะฮะ
อ๋อเหรออะไรนะไม่มีเงินแล้วเหรอโอ้ไม่จริงอ่ะ
เงินมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะท่านพี่
ว่ามาสิ
ให้แบบธรรมดาท่านพ่อท่านแม่ก็ไม่ยอมรับแต่ถึงจะใช้วิธีนี้ก็ต้องไปไว้ที่ป้อมตำรวจตั้งปีหนึ่งแน่
อ๋อแล้วจะทำยังไงดี
เหลือเพียงแต่วิธีนี้วิธีเดียวหาหลักฐานจากบรรพบุรุษมายืนยันคอยดูนะวิชานินจาปลอมลายมือ
อ๋อ หนู
อ๋อฮะหนูทำอะไรตกเอาไว้ด้วยอ่ะ กระดาษนี่นะฮะเงินนี่นะ
เงินเหรอ
อ๋อจริงเหรอ
โอ้นี่เหรอเงินเก่าที่พูดถึง
แม่ดูนี่สิฮะขอมอบเหรียญเงินนี้ให้กับเคนิจิหลานของฉัน เย้
จริงๆเลยนะเนี่ยนะแล้วรู้ได้ยังไงเลยว่าจะมีหลานชื่อเคนอิจินะนะ
เออมันก็จริงด้วย
เอ๊ะหรือว่าฮาโตริคุงจะเป็นคนทำเนี่ย
ฮะจริงเหรอฮาโตริคุงอยู่ที่ไหนนะออกมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยแย่แล้วสิเผลอเขียนชื่อท่านเคนอิจิลงไปแบบนี้ก็หมดกันโอ้ยหนีกันดีกว่านะแล้ว เรื่องมันไม่เป็นอย่างที่คิดเลยนะขอรับเลยเน้นเน้น